โยสวัสดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับไปอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะฮะคนดูโอ้ยพี่ก็ไม่อยากจะมูอะไรหรอกนะคนดู
我方进攻。
มาเจอกันอีกแล้วในเกมนี้นะครับก็วนลูปเกมเดิมๆที่เพิ่มเติมความห่วงใยกันอีกแล้วนะฮะน้องๆเอาละคนดูมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับหวานเจี๊ยบ ลากหัวคมๆกันดูเอาเรื่องไปลุยฮะ ยาฮูแป๊บนึงขอเปิดแสงจอก่อน เดี๋ยวมันจะมองไม่ชัดเดี๋ยวมันจะมองไม่ชัด เอาเรื่องเอาเรื่องไปลุยฮะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่นะคำยายใต้คลิปนะสำหรับใครอยากไปโหลดมาเล่นครับไปโหลดมาได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนะครับก็ไปเติมได้ที่ Richman Shop นะท่านผู้ชม Richman Shop รับเติมอยู่นะครับ อ้าวเรื่อง ไปลุย ปึ๊บสวย
小心区发现敌人，在装弹。
มาเว้ยเว้ย สวยล่วงล่วงล่วง
在装弹，
สวยล่วง
滚蛋！
บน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 
发现敌人！
เอาดิเอาดิ มาหน่อยเว้ย
还剩一名敌人。
เอ้ยยิงใครไม่ได้เลยแบบพี่คุก เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปวางดิไปวางระเบิดดิ สวยล่วงเอาเรื่อง
攻方获胜。
วู้ฮู้สามศพสามศพ <laughs> อันนี้มันแรงมันรีแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ แรงมันรีนะครับแรงมันรี แรงมันรีแต่ความโหดพี่ยังเหมือนเดิมตอนแรกพี่อยู่แพทินัมมาคนดูโอ้ต้องมาไต่ใหม่อีกแล้วแรงรีซีซั่นหนึ่งแล้วเหรอวะ มันซีซั่นหนึ่งแล้วเหรอวะคนดู ผมเล่นไป100 EP นะ Valorant นี่ <laughs> ครับมา สวย ซ้ายซ้ายซ้าย
还剩一名敌人，爆能器已部署。
ร่วง เฮ้ยโห กำลังจะได้โบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้าเลย ตัวไอ้เอาเรื่อง
攻方获胜。
จบเลยคนดูปืนตกเลยเออ เฮ้ย บากายาโร
行为的分寸。
ปืนตกเลย <laughs> เอาไหนดีเอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวคนดูผมต้องมีพกไว้หน่อยก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไม่เป็นไร ตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้พกอยู่แล้วนะครับ The kiss me I wish I way up in the farm เฮ้ยอะไรวะเพื่อน ยิงอะไรเงี้ย ปึ๊บ skill ก่อนเลย
目标在哪儿？中区发现敌人。
นี่ล่วงหนึ่ง
爆能器落在 A 区。
ตัวล่วงสอง เฮ้ยถ้าผมยิงได้อีกนี่เมื่อกี้นี่เกาะขึ้นเลยนะ มาจริงด้วย
还剩一名敌人。爆能器落在 A 区。
บ้าเอ้ย สวยล่วง
攻方获胜。
เอาเรื่อง เอาเรื่อง <laughs> เย่เย่ มาดิมาดิ แต่เสียงเกมมันดังเกินไปว่ะคนดู เอาเสียง21พอ เสียงดังเกินมันจะ เล่นยากนะท่านผู้ชมนะ โคตรเอาโคตรเอาโคตรได้ เฮ้ยใครหลุดวะนะ วะนะ โอ้มนุษย์กำลังตอนตึงๆอ่ะ สวย
中区发现敌人。目标在哪？词组用尽。
还剩一名敌人。
สวยล่วงล่วง สวยล่วงล่วงล่วงแก้วแก้วโอ้ผม
东方获胜。
skill นั้นไม่โดนนะผมลากตรงไอ้ ulti ไม่โดนนะเมื่อกี้นี่ ulti โดนนี่จบแล้วนะก่อก่อนเลย1,000
那就睁大你们的眼。
ไปลุย โจเจโจเจ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน That gives me a vision we be over power.
我先到上面去了。
skill รอเลยคนดู วางเกาะรอครับ
爆能器落在 A 区。
โอ้โห โดน19ปืนผมใส่นะคนดู สวยล่วง
还剩一名敌人。
ฮะ มุมนี้แหละเจอเลย สวยเอาเรื่อง
东方获胜。
เอ้ยอันนี้ปืนแม่งเท่จัด โคตรเท่
这才叫做团队合作。
ผมแคปปืนไม่ทันคนดู มา ถึงเวลาเล่นวันดอเราแล้วแหละ วันดอตึงๆเรา เนี่ยผมไม่ออกกลางก็ได้นะคุณดูนะผมรอตุ๋ยไก่ตรงนี้เลย นี่ผมรอตุ๋ยไก่ตรงนี้ ผมรอตุ๋ยไก่ตรงนี้เลย มันวับมันวับ สวยล่วงหนึ่ง ได้เกาะได้เกาะเพิ่ม
爆能器落在 A 区。
สวย ยิงเอาเกาะยิงเอาเกาะคนดู
找到你了！
A 区发现敌人，发现敌人。
还剩一名敌人。
เฮ้ยไม่แตกไอ้เหี้ย132กูงงแดกเลยทีนี้ อะไรวะ แม่งเลือดเต็มร้อยอะบอกเลย มีแตกนะนี่ไปงั้นไปเลยเพื่อนยังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว
剩余30秒。爆能器在我这儿。
สวยแล้วไปหลบใต้คือหลังเออ ฮะ วัดใจฮิก นึกว่าหลังโทษทีโง่ไปหน่อย <laughs> อะไรกันครับพี่ เออ อุ้ยแพ้ได้ไงวะ
力挽狂澜。
กูซิงมาเฮ้ย เหงาเบย
上半场最后一回合。
<coughs> มา โอ้คนดูผมอัดเข้าไปขนาดนั้นนะไม่ตุยอะไรงงเลยนะ สงสัยต้องซื้อพกไว้ว่ะ ต้องซื้อพกไว้ด้วยจริงๆ กลางมันเล่นดีนะครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้กันกันโดนปัดไปโดน สวย
没了。
还剩一名敌人。
เดินดังๆเลยคนดูผมเดินดังๆเลยนี่
爆能器在守方重生点。
次数用尽。小心这里。
สวยล่วง
你的故事会流传下去。
攻方获胜。
หันไปสวนเตะเฉย โคตรเอาอ่ะ
上半场我
ยูฮู ระดับโปรลีกเนาะคนดูระดับพี่นะ
我方防守。
ระดับโค้กโปรลีกเนาะคนดู เสียไม่ได้แล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปลุย ดองดองไปก่อน อีก2วินนะนี่คนดูถ้าได้จบเกมเลย <laughs> พี่โก้แม่งเอาจัด ระดับโปรลีก เมื่อกี้นี้ตั้งใจเล่นอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับบางครั้งมาผมตั้งใจเล่นนะเลยเงียบ วาโลโมบายโนตึง อีนั่นนะ แม่งเข้าไปไวจังวะ โอ้โหแม่งเข้ามาโคตรไวอ่ะ
最后一人。
เรียบร้อย ดีนะฝั่งเรามีคน save ตัวหนึ่ง โอ้โห สวยเพื่อนแจ๋วแจ๋วแจ๋วได้อยู่ได้อยู่โดนอยู่ ให้เก็บหมดไม่น่าไหว
爆能器已部署，全员开花。
เย้ มันเล่นไวมันเล่นไวคนดูต้องเข้าใจมัน มันเล่นไวนะครับไอ้พวกนี้
盯好那个幽影，趁早干掉他。
เย้ มันเล่นไวผมต้องหวดมุมนี้เลย เอ๊ะ ซื้อพกไว้หน่อย วางเลย ไอ้เหี้ย
爆能器已部署。
清晰这里，A 区发现敌人。
โอ้
最后一人。
โหไอ้นี่เปิดมาหัวเลย โอ้ผมว่าไม่น่ารอดว่ะอย่างนี้ ได้ยินนะได้เสียงได้เห็นเสียงตีนอยู่นะคนดูจอมันนะจอมันเห็นเสียงตีนอยู่แต่แม่งเล่นโง่
攻方获胜。
นักแล้วคนดูนี่รอบนี้ไม่ได้จักตัวเลยนี่ ไม่รู้มันจะสลับไหมนะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมเล่นผมต้องยิงเปิ้งเลยมาดูมุมนี้แหละ เปิ้งแล้วหนี ไม่มา มุมนู้นแน่นอน
目标在哪儿？
สวย ได้ตัวหนึ่งเว้ยเอาดิ โอ้ปืนมึงยิงโดนมั้งไหมเนี่ยเฮียปืนโคตรกาก อย่ากด skill มึงมาขนาดนี้แล้วโอ้โห เอ้ยเกมมันต้องโฟกัสกับการยิงนะครับคนดูเพื่อนเราแม่ง <laughs> มันไม่ได้เรื่องจักตัวเลยคนดูโอ้ย แรงไม่วิ่งเพราะอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
爆能器已部署。
มันตีเสมอเลยนะคนดูนะมันตีแบบตีเสมอเลยสกอร์วิ่งเรื่อยๆเลย บ้านะ สวย
已灭。
ใครลุกวะ ไอ้โคกลุกไม่ใช่พี่ลุกไอ้เหี้ย
最后一人，还剩一名敌人，
สวย เออ
力挽狂澜。
โอ้มันเล่นดีนะครับมันเล่นดีต้องยอมรับมันนะครับมันเล่นดีมากเลย ยอมใจมันยอมใจมันเล่นดีนะครับผมพูดเลย พอมันย้ายฝั่งปุ๊บแม่งเล่นดีชิบหายเลย เนี่ยไอเนี่ยมันจะยิงระเบิดปืดเป้มเข้ามา
爆能器已部署。
สวย
还剩一名敌人。
ร่วง มา สวย กู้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  แม่งกู้ทันไหมวะ สวยเอาเรื่องดีนะผมลงอันตีทันได้โอ้โหยังโคตรแบกอะ แบกชิบหาย
再点。
ฮี เก็บเงินไหม ปืน skin อาจจะไม่สวยแต่ต้องนั่นมันไว้นะท่านผู้ชมนะ ต้องเล่นมุมนี้คนดู ไปลุย
爆能器已部署。
แม่งอัดกันอยู่เต็มเนี่ยเลยแหละ
消灭幽影。
โอ้โหย แม่งย่องดีจัด
攻方获胜。
โอ้ทีมมันเล่นดีนะครับแต่ทีมเราแม่งเฝ้าไม่ได้เลยนะครับแตกตลอดเลย โอ้ออฟแล้วกูจะไหวไหมเนี่ย ผมไม่น่าไหวคนดูผมเปลี่ยนดีกว่า มีโอกาสเล่นมุมนี้นะนี่ มีโอกาสเล่นมุมนี้เอ้ยผมถอยดีกว่า รอหวดรอหวด
集中。小心这里。
โยกไว้โยกไว้คนดู โอเค มุมนู้นเลย ไวเลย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 
还剩一名敌人。
สวยล่วงเก็บสองอ่ะคนดู เก็บสองแล้วเก็บตัวเดียวนี่มาเพื่อเรายิงเสริมนะฮะ
守方获胜。
โอ้เกมหนึ่งแม่งนานจัด20 นาทีอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะเนี่ยพี่โคกโนตึงว่า จะกลับไปแพทอีกรอบหนึ่งเว้ย ยูฮู สวยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้านี่ อ้าวเรื่องอ้าวเรื่องเย่